Happy Birthday ครับ
ขอบใจนะไอ ที่ยังจำวันเกิดฉันได้
ผมจำวันเกิดของคุณได้อยู่แล้วครับ เพราะว่าคุณคือผู้มีพระคุณของผมนะครับ
ฉันอยากได้ยินคำว่าคนที่ผมรักมากที่สุด มากกว่าคนที่มีพระคุณมากที่สุดนะไอ
แหม คุณก็รู้อยู่แล้วนี่ว่าผมรู้สึกกับคุณยังไง
สวยจัง
เดี๋ยวผมใส่ให้นะครับ หัวใจดวงเล็กๆของผมนะครับ
น่ารักจังเลยอ่ะ นี่ฉันชักจะสงสัยแล้วนะ ว่าทำตัวน่ารักขนาดนี้เนี่ย ต้องการอะไรจากฉันอีกหรือเปล่า
โอ้โห คุณน่ะ พูดซะผมดูเป็นคนนิสัยไม่ดีเลย
ก็เวลาไอต้องการอะไรจากฉันน่ะ ไอก็ทำอยู่แค่สองอย่างเอง
อะไรครับ
ก็ทำตัวน่ารักที่สุด กับทำตัวน่าเกลียดที่สุด ก็ไอรู้นี่ ว่าไอต้องทำยังไงกับฉันไอถึงจะได้ในสิ่งที่ไอต้องการ คราวนี้อยากได้อะไรอ่ะ
ไม่มีอะไรมากหรอกครับ พอดีว่าเพื่อนผมชวนไปบ้านมันที่ทะเล ค้างคืน2 คืนครับ <laughs> ผมก็เลยต้องมาขออนุญาตคุณก่อน
เพื่อนไอคนไหนอ่ะ ผู้หญิงหรือผู้ชาย
เป็นแก๊งผู้ชายครับ ก็คงไปปาร์ตี้สังสรรค์กันนิดหน่อย เพราะว่ามันมีบ้านอยู่ริมทะเล เป็นเพื่อนกลุ่มเดียวกัน กับผมที่เรียนกันมาตั้งแต่เด็กๆครับ คุณไม่รู้จักหรอก
ก็ได้ ฉันให้ไอไปก็ได้ เพราะว่าถ้าไอขอขนาดนี้แล้วฉันไม่ให้เนี่ย ไอก็คงว่าฉันใจร้ายน่าดู
ขอบคุณมากนะครับ คุณของผมเนี่ยใจดีที่สุดเลยนะครับ แล้วผมสัญญาเลยนะ ผมจะไม่ซุกซนทำให้คุณเสียใจเด็ดขาด
ขอบใจจ้ะ ไอรู้ใช่ไหม ว่าฉันไม่ชอบอะไร
รู้ครับ Happy Birthday ครับ
นี่เป็นโอกาสที่ดีที่สุดแล้วนะคะคุณไอ คุณวิบอกว่าให้สาชวนใครไปทะเลก็ได้ สาก็เลยบอกว่าสาจะชวนคุณค่ะ คุณไอ ไปทะเลครั้งนี้ สารับรองได้เลยว่ามันจะต้องมีอะไรสนุกสนุกให้เราสองคนได้ดูกัน แล้วคุณไอเนี่ยจะได้สมหวังในสิ่งที่คุณไอต้องการ เชื่อสาสิคะ
ขอบคุณมากครับ
เมื่อดวงอาทิตย์นั้นลับลาไป สิ่งที่ฝัน หวังไว้กลับหายไปกับตาจบลงแล้วทางเดินที่ผ่านมาไม่มี